น้องน่ารักอ่ะ ไฮ ไฮ นี่เขามีเขียนไว้ด้วย นี่ค่ะ มีระบบแอร์เนาะ ระบบปรับอากาศเปิดเยอะ น้องน่ารักอ่ะ ไฮ ไฮ นี่เขามีเขียนไว้ด้วย นี่ค่ะ มีระบบแอร์เนาะ ระบบปรับอากาศเปิดเยอะ ไฮ ไฮ น่ารักจังเลย